สวัสดีค่ะ พบกับรีวิว Coach by Gunn นะคะ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวหมวก bucket ค่ะ C9197 Denim Bucket Hat นะคะ ซึ่งตัวเนื้อผ้าจะนิ่มไม่แข็งอยู่ทรงนะคะ อาจจะเห็นว่าเป็นผ้ายีนอาจจะแข็งหนาหรือเปล่านะคะ แต่จะบอกว่าสวมใส่แล้วสบายศีรษะนะคะ เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยค่ะ ไม่อับชื้นนะคะ ซึ่งลาย C ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่การสกรีนเข้าไปนะคะ เหมือนเป็นการถักทอให้เป็นลวดลายแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของปีกหมวกตรงนี้นะคะ ก็จะมีหนังเย็บทับเข้าไปอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของป้ายราคาแล้วก็รหัสรุ่นต่างๆนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลรักษาแล้วก็ในส่วนของวัสดุตัดเย็บถักทอต่างๆค่ะ จะพกพาไปเที่ยวต่างๆนะคะ ก็พับแค่นี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเสียทรงนะคะ เพราะว่าเวลาสวมเข้าศีรษะเราเนี่ยก็จะอยู่ทรงปกติค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปแล้วค่ะ คลิปหน้าจะนำรุ่นไหนมารีวิวนั้นฝากเพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย